สวัสดีนะครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกทุกท่าน วันนี้เราได้นำห้าสิ่งห้าอย่างนี้มาฝากท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านที่เป็นหวัดคัดจมูก หนาวหนาวร้อนร้อนคันเนื้อคันตัวครับ นี่ครับมีขิงแก่ มีข่า แล้วก็มีกระชายขาว มีตะไคร้ และใบมะกรูด ห้าอย่างนี้ช่วยเราได้นะครับบำรุงปอดดูแลรักษาปอดเราได้ครับ นี่เราจะต้มใส่หม้อเลยครับ หากท่านไหนมีอาการคันเนื้อคันตัวจามไอรู้สึก เป็นหวัด หายใจไม่คล่อง ใช้วิธีนี้แหละครับ ห้าอย่างนี้ครับต้มเลยครับเพื่อนๆ สำหรับคนใกล้ชิด ก่อนที่จะ ต้มคนใกล้ชิด ไปชั่งได้สองกิโลครับ หลังจากที่ต้ม สูดดมไอไปสามวันเท่านั้นครับ ลดลงมาเหลือกิโลเดียวเลยครับเพื่อนๆช่วยเราได้จริงๆครับ ทุบทุบตะไคร้ครับ เพื่อน้ำมันหอมระเหยของเขาจะได้ออกมานะครับ แล้วเราจะนำไปใส่หม้อ แล้วก็นำขิงมาทุบอีกครับ ทุบให้แตก น้ำขิงก็จะได้ออกน้ำมันขิงก็จะได้ออกครับแล้วเราก็ใส่หม้อไปต้มทุบทุบทุกอย่างนะครับให้แตกครับ เป็น สิ่งที่ดีประจำ บ้านจำครัวเรือนครับมีอยู่แล้วครับนำมาใช้ประโยชน์ครับ ได้ผลชะงักนักแลเลยครับท่านผู้ชมครับ บริหารปอดเรา ดูแลรักษาปอดเราแก้หวัดคัดจมูก อันนี้เราพูดตรงๆก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เอาเพียงแค่ว่าดูแลรักษาปอดเราให้ ดีให้หายใจ ได้โล่งขึ้น ไม่คัดไม่คัดจมูก หายใจโล่งคอดี ถือว่าได้ผลชะงักนักแลเลยครับท่านผู้ชมครับเพราะคน ข้างๆมีคนใกล้ชิดมีอาการ หลังจากที่เราได้ สูดดมห้าสิ่งห้าอย่างนี้เข้าไปแล้วรู้สึกว่า ดีขึ้นเลยครับท่านผู้ชมครับ ให้ดม สามวันนะครับ วันละสามเวลา สูดดมประมาณสักสิบนาทีนะครับท่านผู้ชมครับ หรือท่านจะดมนานกว่านั้นก็ได้ครับสิบยี่สิบนาที แต่เราสูดดมประมาณสามนาทีแล้วเราก็พักแล้วก็สูดดมต่ออีกครับ หรือจะใช้วิธีคุมโปงเหมือนเขาอบซาวน่าก็ได้นะครับเพื่อนๆ ห้าสิ่งห้าอย่าง ประจำครัวเรา ก็มีอยู่แล้วนะครับใส่น้ำลงไป ใส่แค่พอเสมอ อย่าให้เยอะเกินนะครับ ใส่แค่พอเสมอ พูดตรงๆไม่ได้นะครับ YouTube เขาตัดไม่ให้ลงครับผมเคยพูด ตรงๆดูไปแล้ว YouTube เขาบอกว่า ละเมิดกฎชุมชนครับก็เลยเอา พูดอ้อมๆอ้อมๆเอา หวังว่าท่านผู้ชมและเพื่อนๆฟังรับชมรับฟังแล้วก็คงจะเข้าใจนะครับ อ่าเรามาต้มเลยครับ เมื่อต้มเดือดมีไอขึ้นมาแล้วก็สูดดมไปเลยครับให้เต็มปอดของเราแล้วก็ สูดเข้าไปแล้วก็กั้นสักสิบวิแล้วค่อยปล่อยครับ แล้วก็สูดเข้าไปอีกแล้วก็กั้นสักสิบวิแล้วก็ค่อยปล่อยครับ สามวันเท่านั้นครับท่านผู้ชมได้ผลครับ จากชั่งสองกิโลลดลงไปเหลือกิโลเดียวเลยครับโอ้โห ห้าสิ่งห้าอย่างนี้ดีนักแลครับ